หนึ่งเอาหาวก่อนหนึ่งสองสามมา เร็ว เร็ว หนึ่งสองสามเอาหนึ่งสอง อีกทีหนึ่งเว้ย เร็วอ่ะกันอีกทีหนึ่งอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะเอาหนึ่งสองสามฮึบ ฮึบ ฮึบ อีกทีหนึ่งสู้สู้ สู้สู้ เร็ว หนึ่งสองสามคนเก่งเป็นต่อคนเก่งเร็ว อีกที <laughs> เร็วอีกทีนึงขึ้นแล้วขึ้นแล้ว <laughs> อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเอาไปเอาไปเอาแขนอยู่ตรงนี้ก่อนอ่ะเอาหนึ่งสอง หนึ่งสองสามฮึบ เหนื่อย หนึ่งสองสาม ไม่ไหวแล้ว เก่งมากเลย คนเก่ง ใครคนเก่ง โอ้ยตาเอ๋ เก่งจังเลยหนูคว่ำได้แล้วนะ หนูคว่ำเองได้แล้วนะ ดูมองแต่กล้อง เจอทางนี้ เอ๋ เอ้ย ดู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 อยู่ทางนี้หรอกอยู่ทางนี้หรอกแหละ เตะหน้ารออยู่นั่นแหละ